เพื่อนๆครับ เพื่อนๆรู้หรือไม่ครับ วันนี้ผมมีคำแนะนำนะครับหกปุ่มในรถไม่ควรกดเล่นนะครับ อันตรายอาจจะเกิดกับคุณได้นะครับ หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยมันมีปุ่มอะไรบ้างวะนะครับ เคยกดกันบ้างหรือเปล่านะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไง หก ปุ่มอันตรายเหล่านั้นมีอะไรบ้างนะครับ พร้อมคำแนะนำติดตามได้ในทุกคนผม
สวัสดีครับคลิป
เอ็ม ฮอนด้า นะครับ กับช่อง เอ็ม ฮอนด้า และสาระน่ารู้ในรถยนต์นะครับ ก่อนไปรับชมคลิป อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระดีๆ ในคลิปต่อไปนะครับ
You can get some.
เราจะพูดถึงนะครับปุ่มต่างๆในรถนะครับ หลายๆท่านเคยกดเล่นกันบ้างหรือเปล่าครับ วันนี้ผมจะพูดถึงนะครับหกปุ่มในรถนะครับ ไม่ควรกดเล่นนะ ไม่ว่าปุ่มเหล่านั้นนะครับ มันจะทำงานหรือยกเลิกการทำงานหรือกดให้ทำงานก็แล้วแต่นะครับ กดเล่นบางปุ่มอันตรายนั่นเองครับอ่ารถใหม่ๆเนี่ยมีปุ่มอะไรให้เรากดเยอะแยะไปหมดเลยนะครับอ่าเรามาดูกันนะครับหกปุ่มเหล่านั้นนะครับที่ไม่ควรกดปุ่มที่หนึ่งนะครับ
อ่า มีอะไรบ้าง
ก็คือปุ่มสตาร์ทครับหลายๆคนบอกอ้าวไม่กดปุ่มสตาร์ทแล้วจะสตาร์ทรถยังไง นะครับเรากดปุ่มสตาร์ทแล้วนะครับ และขณะเราใช้งานนะครับ บางคนครับอยากจะกดเล่นนะครับ เผลอไปกดอันนี้ไม่ได้นะเอารถดับมานะครับ งานเข้านะ เบรกก็เบรกไม่ได้นะครับ พวงมาลัยก็ล็อกนะครับ งานเข้าเกิดอุบัติเหตุนะครับ แจ้งก่อนปุ่มสตาร์ทนะครับ จริงๆแล้วมันมีระบบ safety อยู่นะครับถ้าเราขับอยู่แล้วเผลอไปกดไม่ดับนะครับ กดแล้วปล่อยโดยไม่ได้ตั้งใจนะ มี safety ให้จะมีไฟเตือนโชว์ขึ้นมานะครับ ผมอ่ะผมเคยทำคลิปนะครับ ไว้ไปดูคลิปนี้ได้นะ ผมทดสอบไปให้แล้วว่าขณะวิ่งและกดปุ่มสตาร์ทจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอ่าถ้าเรากดและปล่อยนะครับ อันนี้ไม่ดับนะครับ แต่อย่าไปกดแล้วค้างเอาไว้นะครับ ดับครับอันตราย <laughs> ฉะนั้นปุ่มสตาร์ทห้ามกดเล่นนะครับ ปุ่มที่สองนะครับก็คือปุ่มสวิตช์เบรกมือไฟฟ้าครับ
มาเวลา
ใช่แล้วรถรุ่นใหม่ๆนะครับ มีสวิตช์เบรกมือไฟฟ้าอำนวยความสะดวกให้เรานะครับอ่าหลายๆคนใช้งานแล้ว อยากกดจังเลยนะไม่ได้นะ กดปุ๊บนะครับ ถ้าเบรกมันทำงานผิดปกติที่เบรกหัวทิ่มเลยนะครับ จริงๆนะครับ ผมก็เคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ ไปดูได้คลิปนี้นะครับ ในกรณีที่เราขับรถอยู่แล้วไปกดสวิตช์เบรกมือไฟฟ้าเนี่ยเบรกมันจะไม่ทำงานนะครับ ผมจะมีไฟเตือนขึ้นมานะครับอ่าแต่ไม่แนะนำให้ไปเล่นนะนะครับ มันมีระบบ safety อยู่นะครับ แต่ระบบมันอาจจะ error ได้ทุกขณะนะครับ บางทีใช้งานไปรถเราไม่สมบูรณ์นะครับ กดไปเบรกจึ๊กเนี่ยหัวทิ่มเลยนะครับ ฉะนั้นนะครับ มี safety อยู่แต่ไม่ควรกดเล่นนั่นเองนะครับ ก็คือสวิตช์เบรกมือไฟฟ้าก็คือนะครับ
ตัวที่สามนะครับ
ปุ่มสวิตช์ลื่นไถลครับอ่านะครับ หน้าตาเป็นยังไงขึ้นรูปให้ดูนะครับ ดูบริเวณคอนโซลหน้าขวามันจะมีปุ่มนี้อยู่นะสำหรับรถรุ่นใหม่ๆในปัจจุบันและก่อนหน้านี้นะฮะอ่าและเพื่อนๆบอกเอาเลยกดเล่นไม่ได้หรือนะครับ เวลาเราเข้ามาในรถนะครับ เราสตาร์ทเครื่องระบบนี้จะทำงานให้เราอัตโนมัตินะครับเขาเรียกว่าระบบควบคุมการทรงตัว ป้องกันการลื่นไถลนะครับ ฉะนั้นเวลาเราเจอวิ่งทางที่มันฝนตก โดนแอ่งน้ำโดนทรายอย่างเงี้ยมันจะควบคุมไม่ให้รถเราเสียการทรงตัวนั่นเองครับ เพื่อนๆก็ถามว่าเอาแล้วอย่างนั้นมันทำปุ่มสวิตช์มาให้เราทำอะไร ให้เรากดปิดยกเลิกระบบนี้ครับในกรณีที่รถเราติดทรายติดลมนะครับติดโคลนขึ้นไม่ได้นะครับเรากดปุ่มนี้ค้างไว้มีไฟโชว์ที่หน้าจอคือระบบยกเลิกนะครับล้อมันจะตะกุยและมีแรงบิดขึ้นมาจากหลุมโคลนนั่นเองครับแต่ถ้ารถเราใช้งานปกติไม่ต้องไปกดปุ่มนี้เล่นนะครับให้รถมันช่วยควบคุมการทรงตัวและป้องกันลื่นไถลให้เราอะครับป้องกันอุบัติเหตุนั่นเองครับปุ่มนี้ก็คืออีกปุ่มหนึ่งถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องไปกดเล่นสี่ครับปุ่มไล่ฝ้านะครับอ่าปุ่มไล่ฝ้าเพื่อนๆบอกว่าไล่ฝ้าแล้วมันอันตรายด้วยหรือนะครับให้ดูก่อนนะถ้าแบบนี้ไล่ฝ้าหน้านะครับแบบนี้ไล่ฝ้าหลังไล่ฝ้าด้านหน้าผมไม่ค่อยห่วงนะครับเนื่องจากมันใช้ลมแอร์เป่าไปที่ฐานกระจกด้านหน้านะฉะนั้นมันก็ไม่มีผลอะไรนะครับแต่ไล่ฝ้าด้านหลังตัวนี้นะครับอันตรายนะครับเวลาไปกดเล่นแล้วอย่าลืมกดปิดด้วยนะครับเพราะอะไรครับไล่ฝ้าด้านหลังนะครับถ้าเพื่อนๆไปสังเกตนะครับที่กระจกด้านหลังนะครับมันจะมีเส้นไล่ฝ้าเป็นเส้นเส้นที่กระจกนะครับเส้นนั้นเวลาเรากดปุ่มไล่ฝ้านะครับด้านหลังมันจะส่งกระแสไฟจากแบตเตอรี่นะครับไปผ่านเส้นไล่ฝ้าทำให้เกิดความร้อนครับอ่าเวลาเกิดความร้อนปุ๊บฝ้ามันจะหายไปแต่ทีเนี้ยหลายๆคนกดไล่ฝ้าด้านหลังแล้วลืมปิดครับอ่าหรือไม่ก็กดเล่นกันแล้วแต่แล้วกดค้างไว้อย่างนั้นเลยนะครับถ้ากระจกรถเรามันมีรอยแตกรอยร้าวอยู่แล้วหรือรถเราเนี่ยกระจกมันเสื่อมสภาพอยู่แล้วเนี่ยมีโอกาสกระจกแตกได้นั่นเองครับฉะนั้นปุ่มไล่ฝ้าด้านหลังไม่ควรไปกดเล่นนั่นเองครับอ่ากดได้กดแล้วก็ปิดนะครับผมอย่าไปกดค้างเอาไว้หรือแช่ไว้นั่นเองนะครับใช้งานเสร็จแล้วก็ปิดยกเลิกเขานะครับอย่าไปกดเล่นนั่นเองครับถ้าไม่จำเป็นนะครับปุ่มที่ห้านะครับก็คือปุ่มอากาศหมุนเวียนครับหลายๆคนบอกให้อากาศหมุนเวียนกดก็ไม่ได้หรือผมให้ดูก่อนนะถ้าแบบนี้คืออากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับข้างนอกเข้ารถไม่ได้แต่ถ้าเป็นปุ่มนี้นะครับเป็นอากาศภายนอกเข้ามาในรถได้นะครับในกรณีที่ผมไม่ให้กดเล่นก็คือปุ่มไอ้ที่อากาศภายนอกเข้ามาในรถปุ่มนี้แหละครับผมหลายๆคนกดนะครับแล้ววิ่งในเมืองทั้งฝุ่นควันไอเสียนะครับเข้ามาในรถหมดเลย <laughs> ที่ทำให้กรองแอร์ตันเร็วตู้แอร์สกปรกเร็วหมิ่นอีกต่างหากนะครับฉะนั้นกดได้และอย่าลืมกดปิดให้เป็นตัวหมุนเวียนในรถแบบนี้นั่นเองนะครับอ่านะครับแล้วเพื่อนๆทำแล้วจะกดให้อากาศข้างนอกเข้ามาตอนไหนล่ะก็คือตอนเวลาวิ่งทางไกลนะครับไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดหรือวิ่งตามธรรมชาติป่าเขาพวกเนี้ยเราสามารถเปิดให้อากาศภายนอกเข้ามาในรถได้นะครับเพื่อเติมออกซิเจนในรถแล้วก็ช่วยลดอาการง่วงนอนได้ด้วยนั่นเองครับแต่ว่าเรากดปุ่มอากาศข้างนอกเข้ามาในรถแล้วก็อย่าลืมกดปิดนั่นเองครับเพราะมันจะทำให้กรองแอร์และตู้แอร์มันสกปรกเร็วนะครับรวมถึงมีกลิ่นเข้ามาในรถด้วยนะถ้าวิ่งในเมืองไม่ควรกดให้อากาศข้างนอกเข้ามาในรถ
ปุ่มที่หก
นะครับปุ่มสุดท้ายก็คือปุ่มไฟตัดหมอกครับหลายๆคนบอกงงไฟตัดหมอกก็เปิดไม่ได้เลยเอ็มกดไม่ได้เหรอ <laughs> ปัจจุบันมันใช้ได้ครับถ้ามันมีหมอกนะครับมีหมอกเราเปิดเลยไม่มีใครว่าครับเพื่อความปลอดภัยแต่ปัจจุบันเพื่อนๆสังเกตไหมครับเวลาขับรถในเมืองนะครับหรือต่างจังหวัดครับไม่มีหมอกก็เปิดไฟตัดหมอกครับ แล้วคิดดูครับเวลาเปิดไฟตัดหมอกนะครับไฟมันแยงตาเราครับเวลารถสวนเนี่ยไฟแทงตานะครับหรือบางคันเปิดไฟตัดหมอกด้านหลังครับโอ้ไฟสีแดงจ้าเลยด้านหลังนะฮะเวลาขับรถตามหลังโอ้โหไม่มีหมอกสักหน่อยจะเปิดทำอะไรนะครับมันแทงตาคนอื่นนะครับคนใช้ถนนด้วยกันเนี่ยมันเดือดร้อนครับผมมันมองไม่ก็เห็นมันแทงตาคนอื่นนะครับฉะนั้นไฟตัดหมอกเปิดได้กดปุ่มนี้ได้นะครับเมื่อมีหมอกเมื่อจำเป็นนะครับใช้งานเสร็จนะครับไม่มีหมอกแล้วเราก็ปิดครับอ่าใช้ถนนร่วมกันก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันนี่คือรายละเอียดทั้งหมดที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับหกปุ่มไม่ควรกดเล่นนะครับอันตรายนะครับเอาเป็นว่าท่านเพื่อนท่านไหนมีข้อสงสัยยังไงสอบถามพูดคุยกันได้นะครับด้านล่างคลิปในช่องคอมเมนต์ผมจะอ่านทุกคำถามและตอบทุกเมนต์แน่นอนนะครับกับสาระในรถยนต์ที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสุดท้ายไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาครับก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ